ไฮไฮหนึ่งสองสาม สี่สุดท้ายแล้วเพราะว่าทาหมดแล้ว เรื่อยๆยาวๆดูกันเพลินๆคอนซีลเลอร์ดีมากนะเมอริสกานี่ใช้แค่นี้ทาครีมใช้คอนซีลเลอร์ตบแป้งจบ แค่นี้ก็เอาอยู่ทาแค่นี้ก็ได้ นี่จะให้ดู นี่ไงเราซื้อหุ่นมารีวิวชุดเด็ก เป่าเด็กด้วยลูกชายลูกชายเรา อันนี้ลูกชายเราเอ้ย เดี๋ยวจะทำคลิปอาบน้ำให้ดู เดี๋ยวจะทำคลิปอาบน้ำให้ดู เดี๋ยวจะแปะช่อง เด็กให้ดูนะว่าช่องไหนไปซื้อกันนะคะชุดดีๆทั้งนั้น ความอ้วนมาเสิร์ฟแต่เช้าเลยนะคะ แดดแรงมากเช้านี้ น้องแมวขึ้น เลอะทุกวัน ผมยังไม่แห้งยังมัดไม่ได้ ก็จะรำคาญหน่อยนะ ลุกวันนี้ มีน้องหมามาขออาหารนะคะ โอ้โหน้องหมาน้องแมวฉัน ไปตักอาหารให้น้องหมาก่อนอาหารลูกชายฉันแต่หมาบ้านอื่นมาขอก็เลยต้องให้ทุกวัน <laughs> ตอบ enjoy เอาไปให้น้องหมากัน มา บัวมา ไป มาขอทุกวันนี่เจ้าของคนขอ โอ้โหนี่ก็มาขออาหาร อ่ะ โอเค กินเลยจ้า ตัวนั้นเดี๋ยวเธอมานี่เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ให้น้องแมวด้วยแมวที่ไม่ใช่แมวบ้านฉัน แมว มา นี่ เขามาขออาหารแมวค่ะ อืมอืมอืม นี่กินเลย เอาน้ำไปให้น้องแมวกัน น้ำอาหารน้องเฮงแมวบ้านเราเองน้องเฮงเฮงหลังบ้านนี้เป็นพื้นที่ของป้าของพี่อาศัยปลูกของเขาเอาเพราะข้างหลังเขาไม่ได้ใช้ น้องจะให้อุ้มเลอะตั้งแต่เช้าเลย ฮะเราจะให้อุ้มเลอะตั้งแต่เช้าเลยเหรอไป เล่น มาปลูกดอกไม้ <laughs> น้องเฮง น้องเฮงกลัวน่ะเดี๋ยวเหอะ เขาไม่ได้ใช้ก็เลยเอาที่เขามาปลูกดอกไม้อะ <laughs> อันนี้ นี่หลังบ้านเราเอง ก็จะมีอย่างนี้ นี่ไงเช้านี้กับดอกไม้เช่นเดิม เหนื่อยเลยเอาอาหารไปให้แมวตรงนู้น เดินไปเดินมาหอบ เหงื่อออก ต้องทำความสะอาดกรงน้องแมวเติมพลังเล็กน้อย ไกลไปมาใกล้ๆ เห็นไหม แล้วก็กรีดน้ำต่อ มากินกัน อืม หอมมาก ลาบหมูเน้นๆ เป็นไง น่ากินไหม แคบหมู อืม กรอบมาก ทำด้วยแตงกวา ตายล้อมไปด้วย แมว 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 กำลังกินน้ำค่ะ เอ้ย โอ้โห ในระหว่างที่กินข้าวนั้น ก็ขึ้นเคงเลยทีเดียว ดู ดูเท้า อืม
ออกไปยังวะ
อืม พอ หิวก็ไปทำกินกันนะ <laughs> ต่อด้วยเมี่ยงอีกแล้วค่ะ เมี่ยงครับ เมี่ยงคำค่ะ กินเมี่ยงอีกแล้ว <laughs> อร่อยเหมือนเดิม แต่คนละร้าน <laughs> ไม่แปลกว่าทำไมอ้วน อืม กาแฟของเรา ว้าวว้าวน้องเฮงเฮงตัดอาหารไปล้าง เอ้า มีน้องแมวอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห ส้มจุดอยู่นี่เหรอ ส้มจุดอยู่ในนี้แม่ไม่เห็น เห็นน้องทรีคัลเลอร์ฮะ นอนเฝ้าเก็บอืออื้อต่อที่กรงนี้ โอ้ my god ดูพวกนางนอนกันไว้ อย่างเลอะ เหนื่อยเลยจ้าเหนื่อยจ้า นี่เอาไปล้าง ดูเหงื่อดูเหงื่อ ผ้าเปียกเช็ดก่อน แกะไปล้างกัน ดู มันเข้าไปแล้วจ้า มันเข้าไปสำรวจจ้า น้องเฮง เข้าไปทำไมคะ ดูดู นี่ถอดปลั๊กแล้วนะ มันเป็นอันตรายทั้งสิ้น อ้าว เลอะแล้วจ้า ลงมาจ้า ลงมา ฝากรอยเท้าเอาไว้ คนนี้ฝากรอยเท้าเอาไว้ ไม่ต้องเอี่ยมแล้วจ้า วันนี้ไม่ต้องเอี่ยมแล้ว ฝากรอยเท้าเอาไว้ให้ฉันเช็ด อาทุกไปล้างกันเถอะ น้องเฮขึ้นไปทำไม ออกมาเลย เลอะแล้ว ออกมาครับ ออกมาครับ ไม่ไหวแล้ว ฉันจะไปล้างแล้ว ล้างถาดอาหารให้น้องแมวก่อน เดี๋ยวที่เหลือใส่น้ำ เขย่าใช้ต่อ อืม ฟองเพียบ ล้างเสร็จก็มาวางตรงนี้ ล้างต่อ ตู้เย็นเครื่องเนี้ย ทำนายหน้า TikTok เราซื้อมานะ เอาค่าคอมซื้อ เอาเอาค่าคอมของนายหน้าซื้อตู้เย็น ไมโครเวฟ เครื่องซักผ้าอัตโนมัติ แล้วก็ทีวี ทำเองซื้อเองทุกอย่าง ทำเองซื้อเองทุกอย่าง ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ ฝากติดตาม YouTube ช่อง TikTok ด้วยนะ เช็ดและไปประกอบกัน ลืมบอก เดี๋ยวจะปักตะกร้าตู้เย็นนะจ๊ะ ให้ไปช้อปปิ้งกัน มีหน้ามีรีวิว มีรีวิวตู้เย็น ปักตะกร้าให้ จะแปะให้ตรงนี้ ไปช็อปได้นะ ประกอบกัน ตริง จิ๊ก โอเค ปิด ประกอบชั้นล่างกัน ถูกต้อง นี่ ตู้เย็นใช้ดีมาก เดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้จ้า โอ้เก่าแช่แข็ง เป็นอันเสร็จสิ ใส่น้ำยาที่หมดแล้ว ปั่นปั่น ปั่นปั่นปั่นแห้ง แล้วไปถูกัน ถูบ้านกัน สะอาด ดำปรือชายส้มจุด นี่คือหญิงที่คัลเลอร์นะฮะ เจ้าท่าทำความสะอาดกรงให้เรียบร้อยแล้ว เตรียมอยู่เตรียมนอนนะฮะ ตอนเย็นทำอาหารนะฮะ กรงใช้ดีมากบอกเลย จะปักตะกร้าไว้ให้นะ ทุกอย่างจะปักตะกร้าให้หมดเลย จึงถึง ไงเยี่ยม เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ ความสะอาดบ้านของเรา อาหารให้ลูกๆเข้ากรง ปิดจบละ ไม่รู้ว่าปิดนี่น้องต้มจืดอยู่ไหนเนี่ย อ๋อโอ้โห ใส่อาหาร เตรียมนอน เรียบร้อยเตรียมเตรียมเตรียม หืมนี่คนชายส้มจุดเข้ากองค่ะ สาวสวย นี่ น้องเฮงเฮง น้องปังปังค่ะกำลังเข้ากองนะ จึงเข้าห้องน้ำเลยเห็นไหม นี่ ซื้อพัดลมน้อยมาเพื่อสิ่งนี้เปิดพัดลมให้ด้วย เดี๋ยวตอนปิดไฟเขาก็นอน ตอนนี้เขายังห่วงเล่นอยู่ เปิดพัดลมให้เย็นๆสามกรงเลยค่ะ จบสิ้น ทุกคนนอนแล้ว บ๊ายบาย